สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ ชีวิตติดครัวกับแม่เหมียวอีกคือเก่านะคะ ว่าแต่มีเวลาว่าแต่มีวันหยุดกะพาเข้าครัวอีกคือเก่าค่ะ แม่เหมียวได้หมูมาก้อนหนึ่งนะคะน้ำหนักอยู่นี่ประมาณ2กิโล4ขีด85กรัมนะคะมื้อนี้แม่เหมียวอยากมาทำเป็นแหนมหมูหรือว่าส้มต่อนหมูนะคะ เพราะว่าไปเจอวิดีโอหนึ่งเพิ่นพาทำนะคะ แม่เหมียวก็เลยอยากลองทำตามนะคะ มื้อนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่แม่เหมียวจะทำเป็นส้มหมูต่อนนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิได้กินบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวจังใดกะเฮาจังมาเบิ่งกันเนาะนี่ค่ะ แม่เหมียวจะทดลองเฮ็ดเป็นสัก1กิโลนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวจะหั่นออกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เฮาจังมาสู่ขั้นตอนการทำกันเนาะ ระหว่างนี้แม่เหมียวขอไปหั่นหมูแกะกระเทียมแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวกลับมาเตรียมของให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวทดลองใส่หมู1กิโลนะคะเฮาก็มาเบิ่งกันว่าหมู1กิโลมันจะได้ขนาดใดนะคะ แล้วก็แม่เหมียวหั่นหมูเป็นคือจังชิ้นขนาดที่จะทอดนะคะ แต่เพราะว่าแม่เหมียวจะเฮ็ดเป็นแหนมหมูต่อนแล้วก็เวลาจะกินจะเอามาทอดค่ะแม่เหมียวอยากรู้ว่ามันจะแซ่บหรือว่ารสชาติแบบใดนะคะ มื้อนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองทำแม่เหมียวให้เบิ่งส่วนผสมนะคะ ว่ามื้อนี้แม่เหมียวใส่อีหยังแน่นะคะ หั่นหมูเสร็จแล้วก็มาแกะกระเทียมค่ะ ใส่เป็นกระเทียมจีน2หัวใหญ่นะคะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะแม่เหมียวก็ได้ละลายน้ำไปแล้วนะคะ ประมาณกำหนึ่งจังซี่ค่ะถุง5บาท10บาทบ้านเฮานะคะ แล้วก็ถุงนี่แม่เหมียวซื้อมาจากไทยค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงมีเกลือ มีรสดี มีชูรส แล้วก็มีน้ำตาล เดี๋ยวแม่เหมียวสิขอพาทำเลยนะคะ อันดับแรกแม่เหมียวจะโขลกกระเทียมแบบเร่งด่วนเลยนะคะ แม่เหมียวขอทึบมาตำกระเทียมข้างล่างนะคะ เอาโต๊ะมารองนะคะ ถ้าข้างบนนี่มันเป็นตู้ฟิตค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอตำกระเทียมให้เสร็จนะคะแล้วจังมาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่เลยค่ะ กระเทียมนี่แล้วแต่ผู้มักนะคะ มักหน่อยมักหลายก็ใส่ตามที่ชอบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าให้ใส่กระเทียมหลายแน่มันก็จะเฮ็ดให้ส้มเปรี้ยวเร็วนะคะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป2ช้อนชาค่ะ แม่เหมียวใส่ชูรสไปประมาณ1ช้อนชานะคะ ชูรสนี่ถ้าไผบ่มักบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะบ่ต้องใส่แต่แม่เหมียวมักชูรสก็เลยใส่แล้วก็ผงปรุงรสนี่รสดีเฮานี่เด้อค่ะ แล้วก็ น้ำตาลนี่แม่เหมียวจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะเพราะว่าน้ำตาลนี่จะเป็นตัวซอยควบคุมอุณหภูมินะคะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนี่บางมื้อก็สิหนาวบางมื้อก็สิร้อนหรือบางมื้อก็สิติดลบจังซี่ตัวนี้น้ำตาลจะช่วยให้ควบคุมอุณหภูมินะคะของแหนมเฮาจะได้เสมอกันนะคะ แม่เหมียวได้ล้างมือแล้วนะคะเฮาปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เหมียวจะพา ผสมเลยนะคะเฮาผสมหมูให้เข้ากันเลยนะคะ คั่นไปนานพอสมควรนะคะ คั่นไปนานๆเลยนะคะคือจังเฮาคั่นส้มคั่นแหนมหมูจังซี่ล่ะค่ะที่ใส่หมูสับนะ คั่นเฮาก็คั่นจนว่า เพิ่นมีความสีแตกต่างนะคะ แม่เหมียวดมกลิ่นเมืองไข่ๆมันจะจางนะคะ แม่เหมียวขอใส่ เกลืออีก ครึ่งช้อนชานะคะ การทำกับข้าว บางคนที่กระเจ้าชินกับรสชาติอาหารใส่วิธีดมกลิ่นเพิ่นก็รู้นะคะว่ามันอ่อนอีหยังจังซี่เนาะจังแม่เหมียวนี่ทำแหนมนี่แม่เหมียวเคยทำบ่อยนะคะแต่ส่วนมากจะทำเป็นแหนมเนื้อ หมูบดจังซี่ล่ะก็ใส่หนังหมูนะคะแม่เหมียวเลยพอสินี่ได้อยู่แต่อันนี้การทำเป็นแหนมตอนส้มตอนแบบนี้น่ะแม่เหมียวเพิ่งทำเป็นครั้งแรกค่ะแม่เหมียวอยากลองทำเมือง กินแต่หมูทอดแบบนี้หมูแดดเดียวหรือหมูทอดก็เลยเอ๊ะลองทำเป็นแหนมหรือว่าส้มตอนแล้วก็มาทอดมันจะแซ่บบ่นอแม่เหมียวคิดว่าแบบนี้ก็เลยทดลองนะคะมื้อนี้เป็นครั้งแรกของแม่เหมียวทำนะคะ เป็นส้มตอนแบบนี้ เดี๋ยวแม่เหมียวสิอัปเดตตลอดนะคะพอมันส้มแล้ว ก็สิเอามาให้เบิ่ง อยู่ฟินแลนด์นี่แม่เหมียวคิดว่าน่าจะใช้เวลาสัก3 ถึง 4 วันนะคะถึงจะส้มเพราะว่า แม่เหมียวจะเอาใส่ถุงแล้วก็ลงใส่กล่องแล้วก็จะไป ไว้ใต้ ฮีเตอร์นะคะที่ทำความอุ่นในบ้านนะจ๊ะเพราะว่าอยู่นี่มันหนาวตอนนี้หิมะยังตกอยู่จ้ะอยู่ฟินแลนด์ เวลาคั่นเฮาเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดส้มเลยได้จ้ะเฮาก็เอามือกดๆเพิ่นลงไปแบบนี้ค่ะจ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กระเทียมเฮาก็สิไปอยู่ทั่วๆในหมูนะคะ จากนั้นแม่เหมียวจะเอาข้าวเหนียวที่แช่กับน้ำไว้ละลายน้ำไว้แล้วแม่เหมียวเอาลงเลยนะคะ ข้าวนี่โตซอยให้เปรี้ยวนะคะ ก็เป็นสูตรพ่อแม่พาเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ แต่ใดเท่าใด ตั้งแต่ฮู้จักจำความได้เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เห็นเพิ่นใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดส้มเฮ็ดแหนมก็เฮ็ดตามมาเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ หอมหอมค่ะ หอมกระเทียม นี่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้คั่นมานานพอสมควรแล้วกะสีแหนมกะรู้สึกว่าเป็นสีออกชมพูไปนิดนึงแล้วค่ะ เนาะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอล้างมือก่อน แล้วแม่เหมียวจะพามากรอกใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวขอล้างมือเก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวไปล้างมือแล้ว เฮามาเริ่มลงมือกรอกหมูเลยนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิได้จักถุงนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะทำประมาณสี่ถุง มาเบิ่งกันว่ามันจะใหญ่เกินไปบ่นะคะ ถ้าสี่ถุงมันใหญ่ก็ทำ ค่อยทำเป็นห้าถุงนะคะ นี่ค่ะ คั่นได้ที่แล้วแม่เหมียวก็จะเอาลงเลยนะคะ หนึ่งถุง นี่นะคะ แม่เหมียวสิเฮ็ดถุงขนาดนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอล้างมืออีกแป๊บค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวกรอกได้ 5 ถุงนะคะ แม่เหมียวกรอกได้ห้าถุงค่ะ ก็เป็นถุงที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ บ่เป็นหยัง เอาขนาดนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาดันถุงให้แน่นๆนะคะ ดันถุงให้แน่นๆ ไล่ฟองอากาศให้ออกหมดๆแล้วก็ ดันถุงแน่นๆค่ะ แม่เหมียวคิดว่ามันน่าจะเฮ็ดความแน่นความนี่ประมาณเดียวกันกับแหนมทั่วไปนะคะ นี่นะคะแม่เหมียวจะเฮ็ดแบบนี้ นี่ค่ะ ได้บ่แบบนี้นะคะเนาะลองมึงครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่ทำเป็นแหนมตอน แม่เหมียวเคยซื้อกินแต่สมัยอยู่ไทยเคยซื้อกินแต่ก็เจ้าจะอัดใส่กระปุกแม่ค่ะกระปุกพลาสติกเนาะหรือว่าขวดแก้วที่ว่าเป็นขวดกระปุกละร้อยละร้อยจังซี่แม่เหมียวเคยมาทอดก็แซ่บดีค่ะหรือว่าเป็นแหนมกระดูกอ่อนจังซี่ก็แซ่บดีแม่เหมียวก็เลยคิดว่าลองทำเอง เคยกินค่ะแม่เหมียวเคยกินแต่ว่ายังบ่เคยทำเองนะแม่ค่ะ เคยแต่ซื้อเพิ่นมากินมื้อนี้นี่ค่ะลองทำเบิ่งถ้ามันเป็นมันเปรี้ยวเนาะแม่เหมียวก็สิได้กิน ทอด ส้มต่อนแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวได้ทั้งหมด5ก้อนค่ะ แม่เหมียวได้ทั้งหมด5ก้อนเนื้อหมู1กิโลนะคะเฮ็ดเป็นก้อนใหญ่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวก็ได้ทำส้มต่อนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะมัดถุงแล้วได้5ถุงค่ะอันมื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นหมู1กิโลนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอทอดค่ะแม่เหมียวจะนำส้มที่มัดแล้วนี้นะคะใส่กล่องไว้แบบนี้แล้วก็แม่เหมียวจะเอาไป ลงเอาไปตั้งไว้ใต้ ฮีตเตอร์บ้านนะคะที่ทำความอุ่นของบ้านค่ะ นี่ค่ะจากนั้นแม่เหมียวก็สิปิดฝาเลยนะคะนี่ค่ะ แม่เหมียวเขียนวันที่ไว้ว่าแม่เหมียวทำมื้อใดนะคะแล้วก็รอให้เปรี้ยวประมาณ 3-4 วันนะคะก็ค่อยจะออกมาทอดกินนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงวันที่พ่อทอดนะคะแม่เหมียวเอามาทอดแล้วจะมาอัปเดตให้เบิ่งได้จ้ะแล้วก็มาซิมน้ำกันค่ะว่ามันจะแซ่บบ่นะคะคลิปนี้แม่เหมียวกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ